ยืดไหล่และยืดหลังให้ตรงทันที พร้อมโครงพยุงเอว นุ่มสบาย ใส่ด้านในมองไม่เห็นไม่รู้สึกอึดอัด วันละ 30 นาที แก้หลังค่อมและปรับสรีระ ป้องกันกระดูกสันหลังคด สวมใส่ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ใส่ติดต่อกันสักระยะหนึ่ง คุณจะกลับมาขอบคุณฉัน ขายตรงจากโรงงานตอนนี้ในราคาต่ำสุดๆ หากคุณต้องการรีบคลิกลิงก์ด้านล่างซื้อเลย
โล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 ฮัลโหลได้ยินหรือเปล่าสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ โอ้ยโอ้ยนอแล้วฟ้าเอ้ยฟ้า ห้องลา โอ้ยโอ้ยนอแล้วฟ้าเอ้ยฟ้า ห้องลา ใจครูสมบัตินี่นามาคิดพอแต่ความเก่าคำพ่อแม่ปากเป่าสอนไว้ตั้งแต่หลัง ยังเป็นสาวหน่อยๆพ่อแม่ว่าอย่าลืมตน ความเป็นสาวเป็นนาง อย่าลวงของคุณเขาคำโบราณเคยเว้าว่าเลื่อนสามน้ำสีกุลสตรีที่ถูกต้อง อย่ามองข้ามแต่ประทุม เรื่องเลื่อนสามจำบ่ได้เลิกลงข้อที่หนึ่งเรือนนอน ข้อที่สองเรือนครัวบ่อนที่ทำหุงต้ม ให้จักงมจักล่างสองเรือนให้สะอาด เรือนที่สามก็อย่าพลาดคือเรือนผมอย่าให้ยุงวีเลื่อยจังค่อยงาม ถึงเวลาอาบน้ำให้ล้างสวยสระผม ความนิยมของคนนี่แม่นงามก็ตามแล้ว แนวสามเรือนมันเศร้าละไผสิเอาเจ้าเป็นคู่ โอ้ ยนอ สู้กะนายสายบ่ไกล ไผได้สอนเพิ่นกะมัง น้ำสิฟังอีกบ้าง น้ำหยังแน่ยิ่งควรคิด หนึ่งน้ำจิตใจตนอย่าสโมโหหาย ขอบรรยายให้ฟังสิ้น ควรบ่ควรให้คิดเบิ่ง สองน้ำอาบให้มันเลิง ตักใส่อูแอ่งไว้มองมัว ให้ถ่ายเท สามน้ำดื่มอีกนั่นเด้ อูแอ่งให้สดใส ยามแขกไปไทยมา ไทยมา แวะยามละอายท่าน ครูสมบัติขอวันตันเป็นทองให้คิดที น้ำที่สี่น้ำเต้าปรุงแต่งไว้ ยามสิเข้าเจ้าบ่อนนอน ตอนกลางคืนเทพเจ้าเพิ่นมารักษาตน รักษาคนยามนอน ยามนอนเพิ่นเบิ่งแยงแฝงเฝ้า น้ำเต้าปรุงแต่งไว้บูชาเทพราช หญิงใดอาจเฮ็ดได้ไปหน้าสิมุ่งเฮือง พ่อแม่เว้าต่อเนื่อง หญิงใดสร้างแม่นสดสวย ถึงสิรวยสินทรัพย์บ่แม่นกุลสตรีใด ไผฮู้จักคุณเขาเป็นของให้คิดหำ ไผบ่จักคุณเขาเป็นของให้คิดหำ ละแม่นมีเงิน และแม่นมีคำ แต่ลืมของสิ่งนี้ คันไปหน้าบ่เจริญ ขอเชิญได้ แม่นหินตองใส่ห้องห้อง นี่นา ศาลสมเด็จนเรศวรมหาราช อุทยานแห่งชาติภูเก้า ภูพันคำ แผ่นดินธรรมหลวงปู่ขาว เด่นสกาว ถ้ำเอราวัณ นครเขื่อนขันธ์ กาบแก้วบัวกะบัวบาน ฮักกันนี้แม้นสิอยู่ฟากฟ้ากำไฟเขาเขียว เปรียบเสมือนอยู่หอแห่งโฮงเดียวซ้ำ ซังกันนี้บ่เหลียวแลตาต่อปานป่าไม้มาป้องขอบฟ้ามาบัง กราบสวัสดีงามๆ กราบสวัสดีงามๆ อยู่ตรงกระเป๋าตุงๆ ของเบิดสุผู้สุคน เสียงนี้ส่งจากจังหวัดหนองบัวลำภู ครูสมครูไทย สวนผักปลอดสาร ครูไทยวัยเกษียณ เกษียณอายุราชการแล้ว บ่มีเวียกบ่มีงานก็มาออมอ้อย ส่งเสียงผ่านหอกระจายข่าวน้อยๆ เอา ขออ่านคอมเมนต์จักบาทก่อนเด้อ พี่น้องป้องปาย ผู้ใดเข้ามาแล้วเนาะแน่ ผู้ใดเข้ามาแล้วอ่านคอมเมนต์จักบาทก่อนเด้อ สวัสดีเด้อค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีมือเล็กๆ มือน้อยๆ สวัสดีคุณบุปผา สวัสดีหลายๆ คน สมหญิง โอ้ หลายๆ คนเพิ่นบ่ทันได้ทักทายเข้ามาเนาะ เพิ่นเป็นมือพะวอแพแวเข้ามาซื่อๆ คันเพิ่นทักทายเข้ามา ครูสมก็สิทักทายเพิ่นเนาะ สวัสดีเด้อค่ะ มีหลายๆ คนเข้าร่วมแล้ว แต่ว่าไม่ปรากฏตัว แต่ว่าไม่ทักทาย ถ้าทักทายมา ครูยายสมก็สิทักทายเด้อ ครูยายสมอยู่จังหวัดหนองบัวลำภู พี่น้องป้องปายอยู่ทางใดกันแน่เนาะ คนดีเข้าร่วมแล้ว พี่น้องป้องปายอยู่ทางใดกันแน่ ครูสมอยู่จังหวัดหนองบัวลำภูเด้อค่ะ กะสิมาอโลโปข่าวให้พี่น้องป้องปายได้ฟัง เป็นครูแต่ว่ามันเกษียณอายุราชการแล้ว ก็เลยมีเวลาว่างๆ เนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ทักทายกันเด้อ คันบ่ทักทายกัน ครูยายสมก็สิลำให้ฟัง ลำหลอลำลองไปเรื่อยๆ มื้อนี้เอาสิลำพื้นไปจักบาทก่อน ฟังเด้อ ปวงชนเชื้ออีสานเฮา พี่น้องเก่า อย่าได้ไหลละถิ่มของเขาฮีตเดิม ปู่แปงไว้ประเพณีต่อสืบ จาฮีตเบื้องเมืองบ้านตั้งแต่หลัง ย้านแต่ของโบราณกะเสื่อมสูญเสียสิ้น หายสูญเสียงหมดไปฮอดนักปราชญ์ คนผู้ฉลาดฮู้มีหน่อยบ่หลาย ตายลงไปก็เลยจ้อย บ่มีคอยหาเอื้ออาว ไผสิซาวสืบค้นแปลงพื้นภาคนิทาน ปางก่อนพุ้นมีตั้งแต่ก่อนสานเป็นความผญา บ่าวสาวประสงค์เย้ย เดี๋ยวนี้เสยเซาไว้ เดี๋ยวนี้เสยเซาไว้ วางไลหมิ่นประมาท ถือว่าของผู้เฒ่าความเว้าเก่าสมัย เซานิยมเลือกใช้ฮีตเก่าของหลัง ลืมประเพณีพ่อแม่เฮาแต่เดิมพุ้น อันนี้เป็นลำพื้นเด้อ นางกล่าวแล้ว กล่าวแล้วตก เสียงมาหรือยัง เสียงมาหรือยังคะ น่าจะมาแล้วเนาะ เสียงมาหรือยังคะ โอ้ มาแล้ว มาแล้ว โอเค เข้าไปเนาะ เข้าเครื่องกระจายเสียงไปเนาะ นางกล่าวแล้วตกแต่งแปลงกาย นางกล่าวแล้วตกแต่งแปลงกาย ละผู้ไลผู้ลาพัดภาคห้องหอกวง มองตามเบื้องหน้าคองแถวทง มองตามเบื้องหน้าคองแถวทง ละผู้ทางสัวเยิน สัวเยินบัดยามย่องย่างกาย <laughs> อันนี้เป็นลำพื้น <laughs> นางคานข้าว คานข้าวผู้เคยผู้เตยเลยลวง นางคานข้าวผู้เคยผู้เตยผู้เลยลวง หอมผู้ดวงดอกไม้มาเต้าใส่ดังสัง เสียนเลียนสัง เสียนเลียนผู้เลียนก่อการกีบ มีประดับผู้ดอกไม้ผู้บานบางบานบาง บานดอกต่างบาน ดอกต่างผู้บานวางใบยาง มีบานเบยโบกบานเบยโบก <laughs> อันนี้เป็นลำพื้น ลำพื้น ลำพื้น เอ้ย ผู้ใดน้อ เกษียณแล้วกะเลยม่วนสันตัว เกษียณแล้วม่วนตัวล่ะ เกษียณแล้วม่วนตัวลูก เกษียณแล้วม่วนเนาะ เกษียณแล้วม่วนว่าซั่น ลูกชายข่อย ไปโรงเรียนบ่ลูก ไปโรงเรียนบ่น้องสีชน หนาวได้เด้อ เบิ่งอีแม่ดูนี่ เบิ่งอีแม่ดูนี่ แต่งตัวงามแล้วก็สิไปออกไปสวนเด้นี่ แต่งตัวงามๆนี่สิออกไปสวนเด้นี่ อีพ่อไปสวนแล้ว อีพ่อไปสวนแล้ว เกษียณแล้วก็บ่ได้มาโดนละ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ว่างๆค่อยมาเด้อหล่าเด้อ ว่างๆค่อยมา ว่างๆก็มาเจอกันหน่อย ถ้าว่างๆก็มาเจอกันหน่อย อีแม่แก่ลงหรือยัง ดูสิ ดูหน้าดิสิ อีแม่เฒ่าลงหลายปีนี่ มันก็ธรรมดาเนาะ ไปทัศนศึกษาเพิ่งมา อ๋อ ไปขอนแก่นเพิ่งมา กายหน้าบ้านอีแม่ตัวสนะ กายหน้าบ้านอีแม่ตัวนี้ กายหน้าบ้านบ่ เดี๋ยวสิลำเต้ยให้ฟังเด้อ เด็กเอ๋ยเด็กดี เด็กเอ๋ยเด็กดี จงตั้งใจเรียน อันเด็กดีมันสิร้องได้หลายอย่างเด้ แต่ว่าอีแม่สิร้องแบบลำเต้ยเด้อ จงตั้งใจเรียนเถิดหนา จงตั้งใจเรียนเถิดหนา เพียรการศึกษาคุณค่าเด็กไทย พวกเรานักเรียนได้มา พวกเรานักเรียนได้มาเต้ยการศึกษาให้เด็กเรียนดี เต้ยการศึกษาให้เด็กเรียนดี เด็กเอ๋ยเด็กดี เด็กเอ๋ยเด็กดี ต้องมีหน้าที่ 10 อย่างด้วยกัน หนึ่ง นับถือศาสนา สอง รักษาวาจาให้มั่นเถิดนาเด็กไทยคนดี สาม เชื่อฟังบิดาพร้อมด้วยมารดาครูบาอาจารย์ สี่ สุภาพอ่อนหวาน ห้า ยึดมั่นกตัญญู หก นั่นเด้อให้เป็นคนสู้ การงานรักษาหน้าที่ เจ็ด ต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญ อย่าเกียจอย่าคร้าน งานบ้านซอยกันทำ แปด รู้จักอดออม แปด รู้จักออมชอม ประหยัดอดออม เก็บหอมเถิดหนา เก้า น้ำใจนักกีฬา เก้า น้ำใจนักกีฬา ข้อ 10 นั่นนา ทำตนให้เป็นประโยชน์ รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติ รู้บาปบุญคุณโทษให้สมชาติพัฒนา จงรักษาเอาไว้ เอาไว้เด้อเด็กไทย จงให้คิดหำ ขอฝากคำย้ำเตือนหมู่เพื่อน หมู่เพื่อนเอ้ย หมู่เพื่อน หมู่เพื่อน ให้เรียนรู้ เรียนรู้คารวะท่องจำนั่นละนานวลนา ละนาละนวลนา เล่าเรียนศึกษามันดีแล้ว มันดีแล้ว เอาให้ลูกดี เอาให้ลูกดีแม่ เอาให้ลูกดีแม่ แม่น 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 เด็กดี 10 ประการ ลำเต้ย ลำเต้ย เด็กดี แล้วก็อย่าพากันหนีเรียน เข้าใจบ่จ้า <laughs> เข้าใจบ่ อย่าหนีเรียน เป็นเด็กดี ตื่นขึ้นมาก็ฟังไลฟ์อีแม่ แล้วก็แชร์ออกไป แล้วก็กดจอ กดจอเคาะใจให้อีแม่ จักหน่อยอีแม่ก็สิออกไปสวนนี่ แต่งตัวงามๆ นี่ออกไปสวนนี่ นี่เบิ่งดูนี่มื้อนี่ แต่งตัวงามๆ ออกไปสวนตั๊ว ร้องเพลงหลอเพลงลองอยู่นี่ล่ะร้องเพลงเล่นๆอยู่นี่แหละเพราะว่ามันเกษียณอายุราชการแล้วไม่รู้จะทำอะไร ร้องเพลงหยังก็ร้องเบิดแล้วร้องเพลงอีหยังอีกเอาเพลงดาวลูกไก่ยักบาทนี่เป็นหยัง เดี๋ยวเอาดาวลูกไก่ หัดแม่กำลังฝึกร้องเพลงเด้อแม่กำลังฝึกร้องเพลงห้ามว่าให้แม่คุณครูสมคุณครูยายสมกำลังฝึกร้องเพลงกำลังฝึกหัดลำ ลำหลอลำลองดำดอดำดองอยู่นี่ล่ะดำดอดำดองอยู่นี่ล่ะ ฝึกลำ เบิ่งปีไปนำ เมื่อคืนนี้เขาเจ้าไปซ้อมลำก็บ่ได้ไปเห็นบ่อีพ่อบ่พาไป เว้าพื้นแล้วก่อน ก็ออกไปสวนแล้วเว้าพื้นแล้วก่อนจักได้ก็ออกไปหาเล่าอยู่สวน พูน่ะปีเพลงบืดบ่อยาก พูน่ะ ปีเพลง เอางามเอาสาอีหลี เอางามเอาสาอีหลีเชื้อพันธุ์ฉันมีแต่คนงามงามจะไปละที่ไหนก็ตามจะไปละที่ไหนก็ตามส่วนเรื่องความงามเราไม่เคยรองใคร จะออกเที่ยวโชว์งานเล็กงานโตไม่น้อยหน้าใครจะไปทิศทางแห่งใด จะไปทิศทางแห่งใดเขายกมือให้ขวัญใจคนเดิมมาเสริมมาเสริมมาสร้างมาเสริมมาเสริมมาสร้างมาแปลงหนทางบ้านเฮา มาเสริมมาเสริมมาสร้างมาแปลงหนทางบ้านเฮาอีกต่อนี่ละน้อคำขวัญว่าไว้ว่าไว้ก็ว่าไว้ว่าไว้กะใจเจ้าจงคะนิ่งแผ่นนี้คือแผ่นดินธรรมแผ่นนี้คือแผ่นดินทองชาวไทยทั้งผองประคองกันมาชั่วลูกชั่วหลานนานมาชั่วลูกชั่วหลานนานมาเป็นเพราะกษัตราปกครองโดยธรรมเป็นเพราะกษัตราปกครองโดยธรรม ให้เฮาจดจำไว้ให้เฮาละจดจำไว้เฮาทั้งหลายจำได้จนคองเฮาทั้งหลายจำได้จนคองงามชาวไทยทั่วโลกยกย่องยกย่องก็ยกย่องยกย่องก็งามแท้แม่นอีหลีก็งามแท้แม่นอีหลีงามหลายงามหลายเด้น้อง งามหลายงามหลายเด้น้องงาม งามหลายงามหลายเด้น้องงามหน้างามท้องของเจ้าสวมใส่เฮ็ดจังใดจังสิได้อยู่ซ้อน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 โอ้ยนางนองละแม่นผู้งามโอ้ยนางนองละแม่นผู้งามซ้อนแล้วพี่นานาพี่ชายนา <laughs> บ่ว่าบ่ว่า อันนี้ลำเตยเด้อล่ะเด้อลำเตย สมควรแล้วนะ สมควรแล้วนะฉันขอลาจากจรจากไปแล้วหัวใจอาวรณ์จากไปแล้วหัวใจอาวรณ์หัวอกสะท้อนต้องนอนละเมอหัวอกสะท้อนละต้องมอนละเมอเพราะว่าเธอกับฉันต้องพรากจากกันเมื่อวันเสร็จงาน ได้กลับยังบ้านคืนถิ่นสถานบ้านเราคืนถิ่นสถานบ้านเรา อย่าเหงาไปเลยทูนหัว อย่าเหงาไปเลยทูนหัวเราไกลแต่ตัวหัวใจผูกพัน ที่อยู่ให้ไว้แก่กัน ที่อยู่ให้ไว้แก่กัน เบอร์โทรให้ไว้ ที่อยู่ให้ไว้แก่กัน เบอร์โทรให้ไว้แก่กัน เป็นมิตรสัมพันธ์ สัมพันธ์ สัมพันธ์ดูกัน <laughs> เดาไป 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 เอ้ย อันนี้ก็ครูสมเด้อ สวัสดีค่ะ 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 ครูสมสวนผักปลอดสาร อีกจักหน่อยก็สิออกไปสวน แต่งตัวงามๆ แล้วก็จักมาไลฟ์จัก 20-30 นาทีก็ไปดอก เดี๋ยวนี้ไลฟ์ได้ 19 นาที มันบ่ทันได้พอลง อย่าฟ้าว โอ้ อย่าฟ้าวไล่ลงเด้อ 6 นาฬิกา 50 นาที เอาไปทั้งจวดจาดฟาดบึ้มไปทั้งเพลงหมอลำเก่าๆ จักบาทกันเด้อ อันผู้ใดอยากฟังกลอนใดก็ว่ามา แต่ว่าเดี๋ยวนี้สิร้องตามใจผู้ร้องซะก่อน จะร้องตามใจผู้ร้องซะก่อนนะจ๊ะ <laughs> เอาเพลงเก่ากันเด้อ เอาเพลงที่จะฝึกซ้อมก่อน ร้องเพลงเศร้าๆ นี่มันก็เศร้าเนาะ อย่าโศกอย่าเศร้าเหงาหงอยเลยเถอะเว้ย แต่ว่ามันเป็นการซ้อม ซ้อม ซ้อม เพราะว่าสิออก สิซ้อมไปเวลาไปหาไอ้ อ้าว เวลาไปออกงานน่ะนะ สิเอาเป็นเพลง เอาเป็นเพลงออกงาน ซ้อมอีกจักรอบกันนะ ผู้ใดม่วนก็ตบมือ คือเป็นนั่นล่ะแม่ <laughs> เป็นไปทุกทีมละ ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงดนตรีไหม ได้ยินเสียงดนตรีบ่ สองมือกราบกรานขอวิญญาณของพี่ จงสู่สุขาวดี อย่ามีห่วงหลังรักเศร้า ควันธูปลอยวนเหมือนห่วงคนรักเก่า หากชาติหน้ามีรักเรา คงไม่อับเฉาดังก่อน สองมือกราบกรานรอรับควันเราชื่น ระทมตรมเศร้าทุกคืน สุดฝืนหัวใจอาว ร ทำแล้วก่อนนี้น้องมีพี่ เคียงนอน มองเห็นภาพถ่ายอาวรณ์เห็นมุงเห็นหมอนอ่อนใจ ลมโชยพัดผ่านดังวิญญาณรักพี่ไม่ดับ วนเวียนเทียนน้อยพลอยดับมองเห็นภาพของพี่ยิ้มให้ ปืนกลั้นน้ำตาเห็นภาพพายน้ำตาไหล คิดถึงครั้งเคยสุขใจ เหลือภาพไว้แทนกายคนดี สองมือกราบกรานขอวิญญาณ ลอยล่อง จงสู่สถานทิพย์ทอง รอน้องแดนฟ้าจากพี่น้ำตาเทียนไหลน้องปวดใน หรือดีกราบภาพก่อนนอนทุกที ขอฝันถึงพี่ทุกคืน เวลาไป เฮ็ดบุญแจกเขา พอล่ำทรงดวงวิญญาณแล้วต้องก่อนนี่ฝึกไว้ฝึกไว้ เพราะว่าสิไปล่ำจะไปล่ำไอ้แถมพรเด้ต้องซ้อม ขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณมากๆนะคะ เอาเพลงแม่นกหน่อยกับเพลงก็ได้มักเพลงเล่า การซ้อมเสียง เวลานั่นกับ เวลาออกงาน กำลังซ้อมออกงาน เอามาซ้อมในของเจ้าของนี่ล่ะ ได้ยินเสียงบ่ แนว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  นกจ๋า เสียงร้องมาเจ้าคงสุขใจ รู้หรือเปล่าค่อยเหงาเพียงใด นกจ๋าเจ้าคงสุขใจ รู้บ้างไหมค่อยเหงาเศร้าสู นกเอ๋ย อย่ามาเย้ยเจ้ามีคู่ควง เขาจากไปอยู่ไกลลับลวง ดวงใจค่อยลงเป็นห่วง เปลี่ยนคู่ควงหนีไกลไม่คืน ป้อนเหยื่อหยอกเย้าให้กันโอ ตัวฉันระทมขมขื่น โผบินเจื่อยแจ้วเสียงหวานทุกคืนวันเจ้าคงจะชื่น แต่ค่อยกลับเหงาทุกคืน อยากจะชื่นดังนกน้อยจัง นกน้อย ฝากคำถ้อยไปหาเขาบ้าง เขาจะรักหรือว่าจะชัง จงกลับมาให้ความหวังอย่าด่วนชัง ค่อยขอฝากคำ ยืมเพลงแม่นกน้อยมาร้อง ป้อนเหยื่อหยอกเย้าให้กันโอ ตัวฉันระทมขมขื่น โผบินเจื่อยแจ้วเสียงหวาน ทุกคืนวันเจ้าคงจะชื่น แต่ค่อยกลับเหงาทุกคืน อยากจะชื่นดังนกน้อยจัง นกน้อย ฝากคำค่อยไปหาเขาบ้าง เขาจะรักหรือว่าจะชัง จงกลับมาให้ความหวัง อย่าด่วนชัง ค่อยขอฝากคำ โอ้ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณนะคะ แข่งกีฬา แข่งกีฬาก็ขอให้มีความสุขเด้อ ขอให้มีความสุขทุกเวลา ขอให้มีความสุขทุกเวลานะคะ อ้าว เอาจักกลอนก่อนเด้อ เจอหน้าก็รู้ว่าคุณครู เคยสอนหนูตั้งแต่อยู่ ป.1 จากกันมาไม่เคยพบหน้าสักครั้งหนึ่ง จนมาถึง 10 กว่าปีที่ผ่านมา เจอหน้าก็รู้ว่าอาจารย์ จากกันนานแต่ก็ยังจำได้ บ้านเดิมอยู่อุดรแดนไกล พอพ่อสิ้นใจเลยย้ายไปอยู่สารคาม ตามคุณแม่ คุณแม่ไปเรียนลำนำเพิ่น นำเพิ่นผู้นำเพิ่น เป็นเวลากะเนินนานแล้วห่างกัน ใจหนูนั้นบ่นึกว่าสิเจอครู วาสนาของหนูจั่งแม่นสู้เหลือล้น จวด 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 เจ้าภาพนั้นก็คืออาจารย์ ได้จัดงานคืองานเลี้ยงคน งานนี้เชิญแขกทั้งตำบล ฉลองยศตนที่ได้ พม.มา ได้จ้างคณะหมอลำ ครูบุญธรรมหนูจำเขาได้ ได้จ้างคณะหนูมา เข้าไปหาสวัสดีคุณครู หนูจำได้ จำได้ เคยสอน ป.1 ถึง ป.4 กะย้ายเมือบ้านเก่าหลัง ลืมแล้วติที่เว้าหยอกกับหนูว่าคุณครูสิไปขอ ตั้งแต่เรียนคราวนั้น เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะ มื้อนี้เนาะ สิออกไปสวนแล้ว โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆ คันฮักกันกะมื้อรุ่นกะมาฟังกันอีกเด้อ ถึงเวลาแล้วค่ะ 6 โมงครึ่งถึง 7 นาฬิกา ครูสมขอลาไปก่อน ขอขอบพระคุณยิ่งด้วยใจจริงที่กรุณา ชื่นจิตเป็นหนักหนา ขอขอบพระคุณ ขอขอบพระคุณ โอเคจ้า